สิ่งใดไม่เทียนเสียนนั้นแหละเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์เสียนนั้นม่ใช่โตตันนี่อันนี้พิจารณาสังขารความปรุงเคลื่อนแต่หายละปรุงเป็นบุญปรุงเป็นบาปอันนี่มันเกิดจากไหนล่ะนี่อันวางไว้ในตรงนี้อันไม่ได้วางอื่นศาสนาอันนี้ในวัดพระปาิีม่อ ท่านก็บอกว่าในบาลีว่ปา,ปา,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 าสัพพะปัสสะอัการนังกุศลสุสัมปดาตัจิตาประโยชน์ปันนังเทตังคุทเศาสนัง <Yeah. S 1> แปลใจความว่า้ละความชั่วทั้งกายทั้งวาจาดงใจท่า <Yeah. S 1> นบอกความชั่วก็ไม่อยู่ที่อื่นอยู่ที่กายอยู่ที่วาจาอยู่ที่ใจของเราท่า yeah. นบอกเนี้ย อ่อนวายวางในตรงนี้านะศาสนาบูสาระสุประสันตาทานในเจริญคุณงามความดีที่กายที่วาจาใจเราเนี่เจริญยังไงคุณงามความดี่นห mm hmm. ่างเราให้การรักษาศีลภาวนาเนี่ยากันมาปฏิบัตินเนี้ยอ่าให้เจริญให้เกิดให้มีขึ้นในตัวของเรานี่ท่านบอกเนี่ย เัในใดดีรีพากันทำนะในวันนี้ท่านบอกว่าในวันนี้อายเยพิจมาตะปังโกนัญญามันนังสุเวจิตอันใดดีรีทำสิในวันนี้ท่านไม่ได้บอกไปวันโน้นวันนี้คือตัววันนี้มันมีวันเดียวเท่านี้มันไม่มีหลายวันเก็อันใดดีรีทำนะ บอกนี่มานัง่งซืเเราไม่รู้จักว่าความตายของเราจะมาถึงเมื่อไหร่น่นพันเฮราชาเรารู้ไหมล่ะความตายของเราเรานั่งอยู่เนี่ยอ่านเป็นเรารู้ไหมเพราะฉะนั้นท่านได้ำใในวันนี้เอเห็นในวันนี้รูใ้ในวันนี้มันมีวันเดียวท่านี้ล่ะมันไม่มีหลายวัน นี่ท่านเทศนาไวา้เนี่ยพากันในพิจณาให้มันรู้เห็นต่อไปสาจิตะระโยตปันนังมาทำใจผ่องใสทำยังไงใจผ่องใสเพื่อใจปราศจากกิเลสตนาลาคาโละโลภโทสะโมหวิสาตันาประทานพบชา กายล้วปราศจากตอนนี้มันใจล้วก็ใสคือมันใสคือมันไม่ด้มัวเมามันไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนี่เหตุนั้นนี่ยพากันในฟังมาตรงนี้เอาตอนนี้ไปไพากันนั่งฟังเขา้เออเา,เขาที่ฟังเออเข้าที่ฟังนั่งทำ มึงเห็นอย่าสักแต่วต่อ้าเอาทำจริงจริงจังๆเออมาเราอยากได้ความสุขความสบายนั่งสบายสบายอย่างใดสบายแลวนั่งให้สบายมียยยละลเราไม่เคยนั่งเราไม่ได้นั่งเออตั้งฟังไมฟังไมนเดินบอกแล้วโอปนิโกน้อ,อมเข้ามาเป็นแต่ฟังนี่ที่ฟังจริงรือไม่จริง ที่ันอธิบายแล้วเอานั่งให้สบายวางท่าวางทางสบายสบายนั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งปลายสบายสบายเมื่อกลายสบายแล้วอืมสบายยังกายของเรานั่งดูอยังมันขับตรงไหนมันยังไม่สบาย เราอยากซุกอยากสบายนั่งสบายสบายเมื่อกายเาร้สบายแล้ว mm hmm. วางดวงใจงสบายามันนิ่นี่ละว,วางดวงใจงสบายแล้วให้นึกถึงที่พึ่งของเราเราอะาไร,รเป็นที่พึ่งนอกจากคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้วนี่น้อมเข้ามา นึกว่าพ,พระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระธรรมอยู่ในใจกายสังอยู่ในใจใจเราผู้รู้พุทธะคือความรู้เมื่อเป็นชนีผูไ้ไม่เคยไม่ทันรู้จักผู้รู้จักแล้วเราเคยทำยังไงก็ตั้งสติลงสี่นั้นผู้ไม่เคยทำในเบื้องตอน้นนึกถึงพุทโธ ทำโมสังโฆพุทธโธทำโมสังโฆพุทธโธทำโมสังโฆสามคนแล้วให้ล้วนเอาแต่พุทธโธพุทธโธพุทธโทธคำเดียวให้ลับตางับปากนะให้ลึกในใจเลี้ยกันใ,ใกนกระดกกระดิก หาลึกก็สวยๆห้ลึกถึงความรู้ความรู้ตรงไหนแล้วเออให้ลึกดูหายใจดูพุทโธหายใจแรงๆดูความรู้สึกสตรงไหนแล้วห้ตั้งสติไว้นในที่รูเออ้เพ่งดูในที่รู้ความรู้ตรงไหนแลวตั้งไว้ตรงนั้น ตาก็เพ่งดูในยตรงนั้นเกียความรู้สึกอยู่นั้นหูเราก็ไปฟังเพลรู้อยู่นั้นฟังเพตงใดเราอยากรู้ว่าตัวของเรานี่นะเป็นยังไงมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์น่ะให้รู้จักมันเรามานี่ต้องการความสุขความสบาย เพราะเหตุใดมันจึงไม่สบายเกิดมาในโลกอันนี้อะไรพายขัดข้องบางคนก็อยากร่ำอยากรวยทำไมมันไม่ร่ำไม่รวยบางคนก็อยากคนทุกข์ทำไมมันไม่พ้นมันคาอะไรมันข้องอะไร,นออะไรเนี่ย เราจะรู้จักที่ข้องข้องตรงไหนก็เรยจะได้แก้ตรงนั้นนี่ให้รู้จักอย่างนี้ผู้ปฏิบัติเนี่ยมันไม่ดีเพราะเหตุใดคือจิตของเรามันไม่สงบมันทรงข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างมันทรงไปเยอางนั้น มันไม่ได้ตั้งในธรรมกลางหน้าอกของเราตั้งดวงใจของเราอ่ามันไม่ตั้งนะเมื่อเจียรนี้ไม่ตั้งมันก็ไม่มีความสุข่มันทรงตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรบสัมผัสข้างนอกอ่าเลวากามาลมอ่ากาม,มาลม,าม,ม,าลมให้รู้จัก นูปรอมซัทธารอมขันธารมและสาลอมโพธพารลมธรรมารลมถ้าเท่ากันกับลมอมดา้ไปยุดความสำคัญมันหมายนั้นออมันไม่มีตัวไม่มีตนเอาอะไรไม่ได้่าจะเป็นนึกฟุตน,น้ำนูกนน้ำเสียงน้ำปริ่นํนำรับรับกระเดาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เราได้ยินได้ฟังแล้วก็โอปันญิโกน้อมขอ,อยัตนะภายในเด้น้อมก็มาดูตาดูหูดูสมูกของเราดูรีนดูกายดูใจของเราตาเนี่ยมันเป็นยังไงออให้รู้ตาของเราเต้หูเป็นยังไงให้รู้เสียงหูของเราเต้สมูกเป็นยังไงให้รู้กลิ่นสมูกของเราเต้ ลี้นเป็นยังไงรู้จักรถเลี้ยนของเราตีกายของเราเป็นยังไงรู้สมัมผัสกายของเราติกายของเรามันหลงอะไรนะรูจ้จักนี่ละ่ะ้ามันน้อมก็มาถึงนี่แล้วสิ้นเท่านี้สิ้นเหล่านี้มันเกิดมาจากไหนตาก,ก็ดีหูก็ดีจมูกก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดีเหล่านี้ มันเกิดมาจากโดวงใจคือฟูอน่าภายในนี่มันเกิดจากดวงใจนี้อันนี้ใจตรงนี้เราจะมาทำให้รู้เราอยากรู้เราหลงในรูปในเสียงในกลนในรสและน,นี่ว่าเป็นตัวเป็นตอนเป็นสัตว์เป็นบุคคลว่าเป็นเราเป็นเขา เราก็ต้นน้ำมาพิจารณาโตตนของเราที่จะมากรรมฐานอ่าในกรรมฐานเนี้ยให้พากันเพ่งเล็นดูมามาโนจกักมันลงอะไรเสียงก็ดีกลินล่นลสสัมผัสอะไรก็อยู่ในรูปนี้หมดเกิดจากรูปนี้อันนี้รูปอันนี้มันมีอะไรแล้วมาเพ่งดูที่ขันบกตะจะเปลียนโตนี่ มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอดท่านบอกอับพิญญาปิเจเบหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอดโผล่ระนับปากกา拉萨อาซุกินโนท่านบอกว่าเต็มไปโดยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอคุิมิสมิงกายเยนในกายนี้นี่ท่านว่าเป็นไปโดยของไม่สะอาดในกายนี้ ท่านบอกท่นไม่ได้บอกกายนอนกายนี้กแปลว่าคือกายตนของเราทุกคนในกายนี้ท่านบรกากายโนดคือกายนี้คือกายของเรานี่แหละเต็มไปยังไงของไม่สาสในกายนี้เกสาคือผมนี่เต็มไปอย่างนี้ผมไม่ศาดหรืแล้วไม่สาสดูที่มันเป็นคนแล้วไม่ไม่เป็นคน ต่ดูที่ผมของเราเอ,อ่มันลุกมันล่วงออกมามันเป็นยังไงถูกเข้าถูกอาหารเรารับทานได้ไหมผมเนี่ยทานเด้อเราไม่ได้สำลัะสาสางจักปีหนึ่งเดือนเดือนหนึงน่งเป็นงไงผมของเราัานกรีนมันก็ดีสีมันก็ดีเป็นยังไงมันสะอาดไหม ทำไมเราจะมาไปหลงนา้าเราที่เจอนาแล้วสิ่งมนี้มันไม่สะอาดนาที่เจอนาดูแค่นี่โรมาคือขนตามสระพางร่างกาย,ยาเรามันสะาบยังไงนักขาคือเล็บเล็บก,ก็มันสะาบเมื่อไารละไปแกะไปสัมักอยู่ไม่ใช่ละ หรือถอนมาดูเป็นไงเล็บคอนเล็บเราเนี่ยนี่พิจารณานี่แหละจะเป็นไปอย่างนี้ทันตาฟันมาดูที่ฟันของเรานั้นเป็นอย่างไรในถูได้สำลักอยู่ทุกวันไม่ใช่หรอือถ้าไม่ถูไม่สำลักเนี่ยเป็นยังไงหรือถอนมาดูงาน มันเป็นคนหรือมันเป็นอะไรจริงไหมอ่ะมันสาหรือไม่สาให้ดูคุณลูกสันทิติโกเราจะรู้เองเห็นเองนี่แพทยพิจารณาอย่างนี้มันเป็นคนเหรอมันเป็นผู้หญิงหรือมันเป็นผู้ชายฟันหรือมันเป็นอะไรอมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์หรือมันเป็นยังไงน ตาจคือหนังท่อม,มอยู่ที่ซึในตัวของเรานี่หนังนี่มันเป็นยังไงหาแล้วม่สระอาบน้ำลนหลือจักรดนนึงมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเอาหนังออกแล้วเป็นยังไงละ่ะตัวเรามันเป็นคนหรือมันเป็นยังไงมันสะอาดหรือไม่สะอาดนี่ต่างคนต่างเพงดูที่ทำไมเราจะาพากันหลง เข้าใจว่าเป็นคนเข้าใจว่าสะอาดคําสั่งสอนเราไม่สะอาดแล้วก็ไม่สะอาดไม่ใช่หรือรสะอาดเอาหนังคนดูสิหนังตอมก็ตามหนังคนเลยก็ตามสะอาดยังไงล่ะนีมันเต็มไปด้วยของโสโครกก็ปลอกไม่ใช่รึนี่เพ่นเห็นอย่างนี้มันจะเดละสกายทิทีได้ มันยังละว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเป็นตอนมันจิตของเรามันก็ไม่ทุกข์เลยเมันก็ไม่หลงเลยเต้เออนี่เห็นธรรมผู้ปฏิบัติธรรมนีม่รู้อย่างเนี้ยเอหนังออกมาแล้วเป็นไงตัวคนเออเมื่อละหนังไม่มีอะไรสักอย่างแผงแเลมดูเต้เป็นคนแล้วเป็นไงหน้าดูไหม มีแต่เนื้อมันไม่สะมีแต่เลือกมีแต่น้ำเหลืองมันไม่สะอาดสะอาดไหมล่ะน้าดูเส้นเป็นไงอันนี้เอาหนังเอาเนื้อออกดูกออกเบ็ดเนื้อเนื้อ,อตปล่างกระดูกเป็นไงอ่านเพ้นท์พิจนามันรู้เพื่อมาให้หลงนี่แหละเป็นข้อสำคัญการประพฤติและการปฏิบัติ จังเลยผู้เห็นอย่างนี้จังเผู้เห็นธรรมมันจึงไม่ถือพิธิธมานะอาหารการมามันไม่ถือตนถือตัวมันเห็นอย่างนี้แล้วจิตมันก็วางได้จะถือไปเพื่ออะไรมันไม่ได้อะไรสักอย่างานี้เหลือแต่ล่างกระดูกกระดูกเป็นไงมันเป็นสุขมันเป็นทุกข์มันเหลือมันชั่วดูที่กระดูก กระดูขากระดูแขนกระดูศีรษะกระดูแันหลังกออระโหลกศีรษะหมูจะเปไ็นไงนี่จำแนกแกกเลยแท้ทำมันโลภมันเห็นแท้นี่สิ่งเหล่านี้เป็นของทิ้งธรรมะไม่ใช่หรือเด้อเป็นของเอาเราแล้วมาหลงอันนี้พีเดี๋ยวนี้พวกเรานี่เพิ่งให้เห็นเพิ่งให้โลกกาปรปิตปฏิบัติ อ,อันสอนพระเจ้าพูดจะรอมจากทุกต่างปฏิบัติให้พึงรู้พึงเห็นอันนี้เจ้ไม่แต่เห็นอันเดียวนเนี้ยไม่หลงอันนี้อ่าเราเห็นอัน,นี้ท้องนาเอาออกเท้าเอาตับเอาไตาเอาไส้น้อยไส้ใหญ่ามาดูอาหารเก่าอาหารเอาใหม่เอามาดูเป็นไงน่าดูไหม นาที่เจรนาดูดิเ,เราอาศัยนี่แหละเราเป็นคนนานี่มันเป็นอย่างนั้นเมื่อเราเห็นเป็นอย่างนั้นจิตของเราตอนิพิทาความเบอือหน่ายคลายจากลูกจากเสียงจากกลิ่นจากรสสัมผัสทั้งหลายต่งตางนามันก็ไม่มีที่ได้เสียงอธิบายมานี้เป็นแต่ของทิม้งหมดเอาหรือใครเจ้าใส่ควัน น่ะตับคนเหยเจ้าไหมล่ะหรือใครเจ้าออกมาดูที่น่ะเห็นบังไดีศิลมาเนี่ยเขาว่าอะไรเขาเป็นสุขเป็นทุกไหมไส้เขาเป็นทุกไหมหันเก่าหันใหม่ก็ไม่ทุกไหมตัวเป็นยังไงอะไรทุกข์ตัวนี้นี่ละวิจารนา โง่ไม่รู้จักหัวใจตัวมันจะรักษาได้เนี่ยเมื่อเราจะแนกแก่ใกตอนนี้แล้วมันจงึงไม่หลงเออมันยังจุดทุรามลาวมันก็จะสงบได้มันจะละสะกายทิฐิได้แต่วิธีคือสาจะสงสัยไปในอื่นมันไม่เป็นแล้วมันเป็นอย่างนี้เหตุนั้นต้องพิจารณาค้นอยู่อย่างนี้ มีหนทางผู้จะเข้าสูมุคผลหนทางนี้บางคนจะทํำยังไงไม่ให้เกิดนอย่าไม่จะเกิดบางคนทํายังไงจะพ้นจากทุกเมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วมันกับพ้นเองอถ้าเราไม่เห็นอย่างนี้แล้วมันไม่พ้นไม่พ้นแอลใดมันมาลงอันนี้ถือเป็นตัวเป็นตอนถือเป็นสัตว์เป็นมุคคลถือเป็นเราเป็นเขา น,นี่ของเรานะแทมันไม่ไม่ใช่ของเราสักอย่างแล้วติบายานี้มันเห็นเปนอยยางังนะนะนมีโมธิบายแล้วเรา,าอาศัยนะอาศัยโมนี่นะนะเคือนายติดตังน้ำดีน้ำดีเป็นคอนไหมหรือเป็นอะไรน้ำดีเสียมหังน้ำเสล็ดแล้ว น้าุบโคน้ำเหลืองละ่ะโลหิตังน้ำเลือดเลือดเป็นคนหรือเป็นอะไรละ่ะน้แล้วก็มาเห็นอยู่สิเแล้วเลือดเลือดคนนะดีไหมชอบไหมน้ามันไหลออกมามีถูกหรืออะไรถูกเนี้ยไอนน้ตัวของเราเนี่ยงานมันเป็นยังไงเป็นคนแล้วเป็นยังไงมันสะอาดหรือไม่สะอาดให้พึงรู้มันกะ เามาใส่นี่เราเป็นคนเสีโทน้ำเหวล่ะฮัสู้น้ำตาล่ะวะสาน้ำเหลือละ่ะเขียโลน้ำลายลสินคานิการน้ำมูกขีตมูกมันดีได้ยังไงน้ำลายละ่ะนาศิกาน้ำไข่ข้อล่ะมดต,ตั้งน้ำมูกคือน้ำเยี่ยวเป็นไง ใครเก็บไว้หรือมันเป็นไงเป็นของสะเป็นคนนู้นมันเป็นอะไรนะเราละมาหลงอันนี้เหตุนั้นพากันพิจเจรณาเห็นอย่างนี้แล้วจิตของเรามันก็วา่างพุทโธใจของเราก็เบิดบานใจของเราก็สวา่างชินเหล่านี้เขาไม่ได้เป็นอะไรเขาเป็นแต่ธาตุดินธาตุน้ำเท่านั้น นี่ประจิตละลองเห็นเป็นละนั้นก็สงองท้่มันไม่มีที่ได้อ่ามันไม่มีที่เอาเพราะมไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่เป็นตัวเป็นตอนอ่ามันเป็นไปอย่างนั้นนี่เห็นอย่างนั้นละสัพพะวะธรรมมันเป็นอยู่อย่างนั้นเนี่คนเราละหลงเดียนี่เป็นทุกข์ที่อันนี้นะไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย อ่าว่าไงล่ะเราก็กลัวกลัวความทุกข์กลัวควาเกิดกลัวความแก่กลัวควาเจ็บความตายไม่ใช ah ่หรอนั่นเหมือนเราแบบนี้แล้วมันก็ไม่กลัวอืมมันเกิดมาก็เป็นทุกข์ให้พิจารณาเลกแปนอันก็ไม่พิจารณาอื่นอันภาวนา ดูพิจนากายพิจณาจิตของเราทีนี้ดูกายดูจิตของเราทีนี้ดูเพื่อใดเพื่อให้รู้กายนี่ให้รู้จิตทีนี้เราไม่รู้กายของเราไม่รู้กายของเรากายคนอื่นก็ไม่รู้ไม่หลงไม่รู้จักจิตของเรา คิดคนอื่นก็นไม่รู้หลงนั่นเอ้ดูฮะทำมันรู้ทายนี่แหละไปวันนี้เขากะทำการทำงานนะลายเนี่ยจะมีวัตถุมากเลรก็ตามทำบุญห้าร้อยอาซวันรายเนี้ยเขาจุดเขาไปทิ้ง มีประโยชน์แรสารร่างกายเราเนี่ยมันไม่เป็นแกนเป็นสารและไม่มีสละและมันไม่สะอาดเต็มไปได้วยของไม่สะอาดอมเมื่อเราพิจารณาเห็นแล้วในเช่นแบบนี้เต็มไปได้วยของไม่สะอาดแล้วนั้นกำไมห,หลง นี่มันเข้าใจว่าของนี่มันเป็นของดีของดีเป็นของศาสตร์โสอ๋อเลยอยากได้ยอยากให้ชอบใจเห็นความสมุกชุกช่วมแล้วมันก็ไม,ม่อยากได้เหนูอแท้เปรียบม,มุปมาเหมือนกับสิ่งของมีสัจมาเห็นผ้าพความควาสบายเนี่ยเราชอบ พอดูดูแล้วเห็นครุยันขาดไปแห่งหนึ่งได้แล้วเป็นหน้าเรื่อน,นั้นเรากป็นอย่างนะ้มันสม,มุดเนี่อกายเราใหนทำสมุดชุดพรมนันม่นก็ไม่ต่งางต่างเอาเพื่ออะไรทำสมุดชุดพรมเพื่ออะไรทำไม่ดีเห็นอย่างนั้น,น ที่เกณาหายเหงาเนี่ยเมื่อจิตเห็นกายในแล้วเห็นนั้นแล้วมันก็ไม่เยพยายานดิม่มหลอนอหเห็นจิตของตอนจะไปไปฏิสนธิในทบใดขาดใดมันก็รู้รู้เพริดใดนี่จะได้สอนนะคะรับการนั่งสมาธิ เนะข้าที่พิจารณาให้มันรู้ตอนนี้ไปเข้าที่แข่งพิจารณาเสีไหลายเข้านะขที่ดูดูจิตนี่ดูกายานะของเรานั่งเข้าที่ภาวนาดูดูยู่เป็นไงวนะางท่าวางทางสบาย นัองสบายสบาย,บายานั่งสบายน,นี่เราทั้งหลายต้องการความสุขความสบายต้องการความผลุกข์ผลไพรต้องการความช่วยชาละมอกต้องการความชุกความจอมนี่เราให้นั่งดู เมื่อกายเราสบายแล้วนั่งให้สบายวางสบายแล้ววางลยมแตงสบายดูโยมแตงเราเมื่อเราจะดูตรงไหนเราจักที่ดูเมื่อจักที่โยยิ่งงินนึกถึงที่พึ่งของเราคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เชื่อว่าอยู่ในใจเมื่อเห็นอยู่ในใจแล้วจึงนึก เลือกคำบริกรมรมภาวนาล่าในเบื้องต้นพุทโธธมโมสังโฆพุทโธธมโมสังโธสามหมดแล้วให้รวมดับพุทโธพุทโธคำเดียวรับตาหน้าปากนะเลือกตัวในใจใลิงกันมือกระดกกระดิกลือกเอา หลดความรู mean, ้สึกที่ตรงไหนล่ะเราก็ตั้งสติไว้ตรงนั้น